สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สองตัวสามตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามเจ็ดศูนย์ สองตัวบนเจ็ดศูนย์เลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดสามผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหนึ่งหกเก้า สองตัวบนหกเก้าเลขท้ายสองตัวล่างสองหกและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบแปด สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามสองสี่ สองตัวบนสองสี่เลขท้ายสองตัวล่างสามศูนย์นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่สามตุลาคมครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออกหนึ่งหกเก้าครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดหลักสิบครับ นำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดและหลักหน่วยครับ นำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดนี้คือเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเลข หวยฮานอยครับในงวดประจำวันที่สี่ตุลาคมครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนนะครับนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปด จะได้ชุดสองตัวบนนั้นนะครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด หกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หก หนึ่ง หก สาม หก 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 แปด แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวและแปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก และแปด แปด ทั้งหมดสิบหกชุดครับเป็นชุดสองตัวบนชุดตรงๆของหวยฮานอยที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับ ส่วนชุดเด่นผมจะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูด้านหลักสิบครับหลักสิบ สี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขหนึ่งครับและดึงเลขแปดวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับสี่ตัวหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งและดึงเลขแปด สองตัวครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบ หลักสิบ สองตัวหนึ่งกับแปดจากคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งกับแปดจะได้ชุดเด่นสองตัวบน หวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด แปดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งและแปด แปด สี่ชุดครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรไว้ครับส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สาม หก แปดดึงเลขสามครับดึงเลขสามและดึงเลขแปด วางหลักร้อยครับนำมาจากคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งและแปด แปดจะได้ชุดสามตัวบน หวยฮานอยนะครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับสามวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สาม แปด หนึ่ง สาม แปด แปด แปดวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด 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 หนึ่งและแปด แปด แปดครับรวมทั้งหมดในชุดสามตัวบนมีแปดชุดด้วยกันครับผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองในชุดสองตัวบนและสามตัวบนในสมาชิกดูครับในชุดรองนะครับในชุดสองตัวบนครับเด่นสี่ชุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งและแปด แปดชุดเน้นครับเน้นไปที่หนึ่ง แปดครับเน้นไปที่หนึ่ง แปดรองไปที่แปด แปดครับรองแปด แปดเน้นหนึ่ง แปดรองแปด แปดส่วนชุดสามตัวบนครับทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้ชุดเน้นเน้นไปที่แปด หนึ่ง แปดครับเน้นไปที่แปด หนึ่ง แปดชุดรองไปที่แปด แปด แปดครับรองแปด แปด แปดเหลือสองชุดครับ จากทั้งหมดแปดชุดเหลือสองชุดเน้นแปด หนึ่ง แปดรองแปด แปด แปดนะครับนี่คือข้อมูล เลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้า นาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดออกสองหกครับสองหกนะครับหลักสิบครับนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์หลักหน่วยครับ นำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวมีหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์ในหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับหนึ่งห้าหกศูนย์ดึงเลขนะครับดึงเลขหนึ่งนะครับและดึงเลขศูนย์วางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับหนึ่งห้าหกศูนย์ดึงนะครับดึงเลขนะเลขดึงคือดึงเลขห้าและดึงเลขศูนย์ วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับ หนึ่งและศูนย์ครับจากคู่หลักหน่วยสองตัวห้าและศูนย์จะได้ชุดเด่นสองตัวล่าง หวยฮานอยเลยนะครับในชุดสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ สี่ชุดครับหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าและศูนย์ศูนย์ สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่ศูนย์ห้าครับรองไปที่หนึ่งห้าครับเน้นศูนย์ห้ารองหนึ่งห้านี่คือเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP เลขเด่นนะครับซึ่งเป็นเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเด่นในชุดสองตัวบนสองตัวล่างไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ หนึ่ง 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 แปด แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ทั้งหมดแปดชุดครับในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้ง สามฮานอยเลยนะครับนี่คือข้อมูลสองตัวบนล่างครับมาดูชุดเน้นสามตัวบนครับสามตัวบนเน้นไปที่แปดหนึ่งแปดครับสามตัวบนเน้นแปดหนึ่งสองตัวบนเน้นหนึ่งแปด สองตัวล่างเน้นศูนย์ห้าครับสองล่างเน้นศูนย์ห้าเรียกรองครับชุดรองสามตัวบนรองแปดแปดแปดครับรองแปดแปดแปด สองตัวบนรองแปดแปดครับสองตัวล่างรองหนึ่งห้าครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาดูเลขวิ่งครับวิ่งบนครับเน้นเลขแปดวิ่งล่างเน้นเลขห้าครับนี่นี่คือเลขวิ่ง บนล่างครับ ในชุดเด่นสองตัวนะครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนและสองตัวล่างพร้อมทั้งเลขวิ่งก็จะมีหนึ่งแปด ศูนย์ห้า แปดแปด หนึ่งห้า รวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กันแปดห้าห้าแปดเป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยงวดประจำวันที่สี่ตุลาคมครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปเป็นสมาชิก ดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณตามสถิติเท่านั้นนะครับสูตรนี้จะเดินหน้าหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่สี่ตุลาคมครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆ ลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ